สาธุชนทั้งหลายในขณะนี้ท่านกำลังรับชมการถ่ายทอดสด พิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์คือการบวชเนกขัมมะที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองเพื่อเปิดโอกาสให้บรรดา ท่านสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน ได้อนุโมทนาสาธุการ ก็ได้บุญด้วยแล้วก็ช่วยเพิ่มบุญกับผู้ที่บวช การบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง โรคภัยไข้เจ็บทุเลาเบาบางจางหาย การเงินการทองก็คล่องมือ เทวดาคุ้มครองรักษา และตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณ เป็นกตัญญูกตเวทิตา เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนขยับเขยื้อน ให้มีแต่ความเจริญ บอกชื่อจ้ะ
นมัสการหลวงพ่อค่ะ ฉันทองย้อยมั่นคงมาจากจังหวัดราชบุรี มาบวช เพื่อโรคมะเร็งไม่ลามจ้ะ ขอบวช7 วันจ้ะ
เป็นมะเร็งแล้วก็
มะเร็งจ้ะ
ไม่ละเนี่ย
ไม่ลามเชื้อไม่ลามแล้วก็บอกหลวงพ่อไว้ว่าถ้าเชื้อไม่ลามแล้วฉันอยู่ดีมีแรงแล้วฉันก็จะมาบวชที่วัดต้นสนเรื่อยๆจนฝ่าจะมาไม่ไหวจ้ะ
ธรรมนิทานดีมาก
จ้ะ
สาธุเลยเอาท่านต่อไปจ้ะ
นมัสการ
ให้ไปหันเข้าปาก
นมัสการ นมัสการสม บาก นมัสการ ชื่อสมใจศิวเสนจ้ะ
อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ดอนเมือง
กรุงเทพมหานครนะ
จ้ะจ้ะ
แล้วก็บวชเรื่องอะไร
อะไรนะ
มาบวชเรื่องอะไร
เสริมบารมีจ้ะ
เสริมอะไรไปกี่วัน
3 วัน
ท่านต่อไป
นมัสการค่ะท่าน ดิฉัน นางรัตนาทรัพย์สุวรรณมาจากกรุงเทพมาบวชเพื่อเสริมบารมีค่ะ
บวชกี่วันนะ
บวช3 วันจ้ะ
3 วันท่านต่อไปจ้ะ
ดิฉันชื่อ ทิติพรไม่ใช่ขอโทษดิฉันชื่อพัฒนาออนโพธิราชค่ะมาจากอยุธยาค่ะ บวชเพื่อเสริมบารมีจ้ะ
บวชเสริมบารมีกี่วัน
5 วันจ้ะ
ท่านต่อไปข้างหลัง
นมัสการค่ะหลวงพ่อดิฉันชื่อนางสาวสากรผิวนวล ค่ะมาจากปากเกร็ดนนทบุรีมาบวชเพื่อเสริมบารมี3 วันค่ะ
เคยมาบวชไหมยกเคยมาบวชไหม
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกใครแนะนำมาบวชมา
พี่สาวพี่สะใภ้พามาค่ะ
ท่านต่อไป
นมัสการค่ะ อุไรลักษณ์วงดีอินมาจากนนทบุรีปากเกร็ดค่ะ มาบวช3 วันค่ะ
บวชเรื่องอะไรเสริมบารมี
เสริมบารมีค่ะ
เสริมบารมีท่านต่อไป
ดิฉันกมลวรรณ วงศ์ดีอินทร์ค่ะ มาจากปากเกร็ด มาบวชกับแม่ค่ะ
จังหวัดนนทบุรีนะมากับแม่นะ บวชกี่วันนะบวชกี่วัน
3 วันค่ะ
ท่านต่อไป
นมัสการครับผมนายสุธิรักษ์ วงศ์ดีอินทร์มาบวชเพื่อเสริมบารมี3 วันครับมาจากนนทบุรีปากเกร็ดครับ
ท่านต่อไปทางด้านนี้
กราบนมัสการครับผมนายนนทพัฒน์ทองพร มาบวช2 วันมาจากกำแพงเพชรนะเสริมบุญบารมีและหน้าที่การงานครับ
ให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะ
ครับผม
แล้วทำงานอะไรบอกได้ไหม
บอกได้ฮะอยู่ด่าน ที่สุวรรณภูมิด่านตรวจคนเข้าเมืองนะ
ก็
แล้วกำลังจะบิน
เป็นตำรวจนะ
จะพาบินไปเยอรมันอยู่
เป็นตำรวจตม.นะ
ใช่
โอ้นั่งที่การงานดีมากเลย
แต่
ท่านต่อไป
ดิฉันชื่อนางสาวณัฐพัฒน์อรุณศรีค่ะมาจากที่อุดรธานีมาแก้บนค่ะ
บนเรื่องอะไรไว้
บวช2 วันค่ะ
บนเรื่องอะไรไว้
เรื่องทำพาสปอร์ตค่ะ
ทำพาสปอร์ตไปประเทศอะไร หรือว่าทำไว้ เพื่อจะไปประเทศอะไร
ไปเกาหลีค่ะ
ไปเกาหลีไปมาแล้วหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ไปแล้ว ทำพาสปอร์ตผ่านแล้ว
ใช่ค่ะ
ดีใจด้วย ไปประเทศเกาหลีมาได้แล้วก็รวยเลย ท่านต่อไปจ้ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ ชื่อเกสรสุพรรณค่ะมาจากจังหวัดอุทัยธานีค่ะบวชเพื่อเสริมบารมีนะคะให้คุณพ่อค่ะ3 วันค่ะ
เคยมาบวชไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วก็ใครแนะนำมา
อ๋อน้องชวนมาค่ะ
ท่านต่อไปเลยจ้ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ ชื่อสุภานี วยมิตาค่ะ
ให้ไม้ใกล้ปากในดังๆ
มา บวชทดแทนคุณบิดามารดาเสริมบารมีค่ะ มาจากอุทัยธานีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อสุภานี วยมิตาค่ะ
ชื่อสุภานี
สุภานี ส
สุภานีพอพาน
สุภา พาสำพอสำเภาค่ะ สุภานี
สุภานี แล้วเสียงที่ออกถูกไหม
สุภาค่ะ
แล้ว
สุภานี
เอาสุภานีแล้วกัน
ค่ะ
แล้วก็เอาท่านต่อไป
ชื่อกิติยาพรวิไลพงศ์ค่ะ มาบวชแก้บน1 วันค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่อ่างทองเนี่ยค่ะ ในเมืองค่ะ
อำเภออะไร อำเภออะไร
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองแล้วก็บนเรื่องอะไรไว้
บนเรื่องงานไว้ค่ะ
เรื่องงาน
ค่ะ
ให้เป็นเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
รุ่งโรจน์ช่วงโชติชัชวาล
ค่ะ
บวชกี่วันวันเดียว
วันเดียวค่ะ
ท่านต่อไป
ณวีวันวงศ์พิชิตค่ะ มาบวชแก้บน1วันค่ะ เรื่องงาน
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ อำเภอเมืองอ่างทองค่ะ
บนเรื่องอะไรไว้
บนเรื่องงานไว้ค่ะ
เรื่องงานเหรอ
จ้ะ
ให้การมันดี เงินดี
จ้ะ
เงินดี ท่านต่อไป
นางสาวศิริพร ขออาสาชาติสกุลค่ะ บวชเสริมบารมี3 วันค่ะ จากสุพรรณบุรีค่ะ
ท่านต่อไป
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ ชื่อนางสาวจุฑาทิพย์โพทองค่ะ วันนี้บวชแก้บนค่ะ เค
บนเรื่องอะไรไว้
ยบอกกล่าวไว้ว่าถ้าเกิดสอบติดหัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลังที่จังหวัดอ่างทองจะ มาปฏิบัติธรรมที่วัดต้นสนค่ะ
เป็นข้าราชการเหรอ
ใช่ค่ะ
แผนกงานเท่าไหร่นะ
หัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลังค่ะ
หัวหน้าฝ่าย
เทศบาลค่ะ
เทศบาลเนี่ย
ค่ะ มาจากสุพรรณบุรีค่ะ
แสดงความยินดีด้วย บนไว้กี่วัน
3 วันค่ะ
ท่านต่อไป
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ ดิฉันนางสาววิรักษ์บุญเทียนทองค่ะ มาจากอ่างทองเนี่ยแหละค่ะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองค่ะ
แล้วก็บวชเรื่องอะไร
หนูขอพรไว้ถ้าสำเร็จ บรรจุราชการได้ค่ะ
ตอนนี้บรรจุแล้วยัง
บรรจุเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นข้าราชการกระทรวงอะไร
หนูอยู่กระทรวงแรงงานค่ะ บวช3 วันค่ะเพิ่งมาครั้งแรก
3 วันนะ ท่านต่อไป
นมัสการค่ะหลวงพ่อ นางสาวสุนิสาอิ่มพันธ์นะคะ มาจากอำเภอวิเศษชัยชาญค่ะ มาบวชแก้บนนะคะ ให้กับคุณแม่แล้วก็ตัวเองให้หายป่วยค่ะ มาบวชแก้บน1 วันค่ะ
และหายป่วยทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว
หายแล้วค่ะ
บวชกี่วันนะ
หนูบนไว้แค่1 วันค่ะ แต่คุณแม่3 วันค่ะ
ท่านต่อไป
นมัสการค่ะหลวงพ่อ นงนุชอิมพันธ์ค่ะ มาบวชแก้บนค่ะ มาจากวิเศษชัยชาญค่ะ
บน เรื่องอะไรไว้
บนให้ตัวเองปลอดภัยจากโรคร้ายค่ะ
แล้วก็ปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
บนไว้กี่วัน
3 วันค่ะ
ท่านต่อไป
กราบนมัสการค่ะ ปันธาทิพย์เข็มจรัสนะคะ มาจากนนทบุรีค่ะ วันนี้มาบวชเพื่อเสริมบารมี3 วันค่ะ
ท่านต่อไป
วาสนาวิเชียรค่ะ มาจากศาลจังหวัดนนทบุรีค่ะ มาบวชแก้บนค่ะ
บนเรื่องอะไรไว้
บนให้อาหาย
หายป่วย
ค่ะ
ท่านต่อไป
นางสาวพรเพ็ญวงศ์สนค่ะ มาจากนนทบุรีค่ะ เสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
2 คืนค่ะ
ท่านต่อไป
นางสาวเนตรชนก สังทองค่ะ มาเสริมบุญบารมีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เนตรชนกค่ะ
อายุเท่าไหร่
17 ปีค่ะ
แล้วก็บวชเรื่องอะไร เสริมบารมี
เสริมบารมีค่ะ
กี่วัน
2 คืนค่ะ
แล้วบวชกลางวันด้วย <coughs> อย่าบวชเฉพาะกลางคืน มันเสียเวลา บวชกลางวันด้วย
สรัญญาสายวิวลค่ะ มาบวช
ชื่ออะไรนะ
เสริมสรัญญาค่ะ
สรัญญานะ แล้วก็บวชเรื่องอะไร
เสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
2 คืนค่ะ
<laughs> แล้วกลางวันบวชหรือเปล่า ต้อง 3 วัน
3 วัน 2 คืนค่ะ
สาธุ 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 อนุโมทามิ